สวัสดีจ้า วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ Hello 大家好，今日嚟整麵包煎餅。番薯วันนี้จะทำขนมปังทอดนะคะ เราจะใส่อันนี้เป็นมันเทศ มันเทศที่นึ่งแล้ว แล้วก็ทำให้ละเอียดนะคะ 呢個係番薯嚟㗎，蒸熟咗咁啊整溶佢，要嚟整煎麵包，溝埋麵包粉落去，要嚟煎嘅啊。โอเค เราทำ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับแป้งนะคะ ผสมกับแป้งขนมปัง เดี๋ยวจะเอาไปทอด แป้งขนมปังนะคะ อันนี้เตรียมแป้งขนมปัง ก่อนอื่นเรามาเตรียมอันนี้ก่อน เตรียมอันนี้ก่อน เตรียมที่จะมาผสมแป้งก่อนนะคะ ใส่นมเข้าไป นมไม่หวานนะคะ 放啲牛奶落去，放少少先นะ 半包先นะ ใส่แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราผสมกับมันเทศ มันเทศมันก็จะมีความเละอยู่แล้วนะคะ มันมีความ เพราะว่าเรานึ่งเนี่ยมันจะนิ่มแล้ว มันจะมีน้ำอยู่ด้วย เราก็จะไม่ใส่นมเยอะนะคะ 咁啊，我就放慢慢放啲牛奶落去，唔放咁多嚇，因為咧番薯有啲水分嘅就腍嘅，所以就唔溝落咁多嘅。咁啊，再落呢個發酵粉落去，大概1斤。เราจะใส่ผงยีสต์เข้าไป 1 ช้อนนะคะ ผงยีสต์เข้าไป 1 ช้อน 落1斤，跟住落雞蛋落去。เราจะใส่ไข่หนึ่งฟอง ใส่ไข่หนึ่งฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลตามใจชอบเลยนะคะ น้ำตาลนะคะ ชอบหวานก็ใส่หวานหน่อย ชอบไม่หวานมากก็ใส่ไม่ต้องหวานมากนะคะ จะใส่แค่ 6 ช้อนพอนะคะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันจ้า 咁啊，我會放嗰啲雞蛋同埋啲糖落去發酵粉、牛奶，咁攪一攪佢先啊。等多5分鐘先，รอประมาณ 5 นาทีก่อนนะคะ รอให้มันฟูขึ้นมาก่อน รอ 5 นาทีก่อนจ้า โอเค รอ 5 นาทีก่อนนะคะ 等多5分鐘，等佢發酵先啊。โอเค เรามาผสมแป้งกันเลย จะใช้แป้งขนมปังนะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเลยจ้า ไม่แข็งนะคะ แป้งไม่แข็ง แป้งจะนิ่มนะคะ 我會用呢個麵包粉啊，呢個日本麵包粉，呢個唔硬㗎，呢個腍啲啊。จะใช้แค่ถ้วยหนึ่ง จะผสมแค่ถ้วยหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่พอก็เติมได้นะคะ ไม่พอเติมได้จ้า ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ไปหนึ่งถ้วยจ้ะ หนึ่งถ้วย 落咗一碗。跟住落啲蘇打粉落去，一羹，ใส่ผงโซดาไปหนึ่งช้อน ผงโซดาหนึ่งช้อน จากนั้นใส่เกลือไปนิดนึง 放半半茶匙呢個鹽落去，ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าไม่พอแป้งก็สามารถเติมแป้งเข้าไปได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเติมมันเทศเข้าไปด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะเละเกินไปก็สามารถเติมแป้งเข้าไปได้นะคะ ถ้ามันเละเกินไปนะคะ 如果腍得滯咧，稀得滯咧，可以加啲粉落去啊。อันนี้ก็จะเละเกินไปนะคะ 呢個就稀得滯。靠自己感覺㗎，靠自己雙手。เราจะใช้มือของเรานะครับ สัมผัสเอานะคะว่ามันแฉะหรือว่ามันเละจนเกินไป หรือว่ามันจะแข็งจนเกินไป ถ้าแข็งจนเกินไปเราก็ใส่นมเข้าไปได้ เดี๋ยวเราต้องใส่อันนี้เข้าไปด้วย ใส่มันเทศเข้าไปด้วย มันก็จะเละจนเกินไปนะคะ ใส่แป้งอีกนิดจ้ะ โอเค แป้งก็สองถ้วย แป้งสองถ้วยคิดว่าพอดีแล้วนะคะ แป้งสองถ้วย ไม่พอก็เติมแป้งได้ ถ้ามันแป้งเยอะเกินไปเราก็ใส่นมเข้าไปอีก เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่เนยเข้าไปด้วย 一陣會落放呢個牛油落去嘅 ใส่ไปในพื้นนี้เลยนะคะ ใส่ไปในนี้เลย เดี๋ยวเรามานวดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บหนึ่งนะคะ 俾我搓一搓佢先啊。พอเดี๋ยวเราต้องใส่มันเทศเข้าไปด้วย มันก็จะแฉะ มันก็จะเละ เราต้องเติมแป้งอีก ถ้าไม่พอก็เติมแป้งอีกนะคะ เราใช้มือของเราสัมผัสเอา ไม่ได้ชั่งไม่ได้อะไรนะคะ คนที่ทำอาหารประจำเนี่ยเขาส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยชั่งเท่าไหร่ เขาจะอาศัยความชำนาญนะคะ อาศัยความชำนาญที่ว่าทำประจำทำบ่อยๆ อันนี้ก็นวดแป้ง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เนยเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เนยเข้าไปด้วยมันก็ยิ่งนิ่มเข้าไปใหญ่ ใส่เนยเข้าไปหน่อยนะคะ เนย 放啲牛油落去，放啲牛油落去啊，放少少牛油咁啊，搓咗佢啦。啲粉唔夠可以加嘅啊，แป้งไม่พอสามารถเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บหนึ่ง好啦，咁我就放啲番薯落去，ใส่มันเทศเข้าไปนะคะ ใส่มันเทศก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่มันเทศผสมมันเทศเข้าไปหน่อยแล้วก็นวด我就會放呢個番薯落去，落唔晒㗎番薯，係咁多落一半，ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าแป้งมันเหลวเกินไปก็สามารถเติมแป้งได้นะคะ ทีนี้เราจะนวดจะห่อแล้วก็นวดนะคะ นวดไปกับมันที่เราใส่ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บหนึ่ง พอเราใส่มันเทศเข้าไปมันก็จะเละนะคะ ทีนี้เราเพิ่มแป้งเข้าไปได้จ้า咁啊，我就加啲番薯落去咧，就會腍啲啊！再加啲粉落去啦，再加啲粉落去就啱啱好噶啦。咁啊有咁啊，幫佢按下摩先。นวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่นะคะ พอนวดเสร็จแล้วก็มาพักไว้ประมาณ1 ชั่วโมง ก็มาใช้โหละก็มา停咗佢啊一個鐘，ใส่แป้งเข้าไปอีกนะคะ係咁多，ใส่แป้งเข้าไปอีกเพราะว่ายิ่งนวดไปมันก็เละนะคะ มันเละเกินไป ผสมแป้งเข้าไปอีกแล้วก็นวด再加啲粉咁嘛，搓搓啊佢。ใจร้อนไม่ได้นะคะ ใจร้อนไม่ได้จ้า ต้องใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บนึง โอเคจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ 等多一個鐘啊，冚咗佢，ปิดไว้นะคะ รออีกประมาณ1 ชั่วโมงจ้ะ มาจ้า ครบ1 ชั่วโมงแล้วมาดูกันนะคะ โอเค เราจะนวดแป้งอีกนะคะ โอเค ทาแป้งลงไปนิดนึง 夠晒鐘啦，就嚟分啲粉啦嚇。เรามานวดแป้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นๆ เราจะไปทอด ได้เยอะเลยนะคะ สามารถเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เอาไว้วันหลัง เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ ตัดก่อน ได้เยอะเลยนะคะ สงสัยจะกินไม่หมดก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ 5-6 ชิ้น ส่วนชิ้นนี้ก็เก็บไว้ก่อน ชิ้นนี้เรามาทำกันนะคะ ทำกลมๆก่อนนะคะ Mandy yuen 佢先 ทำออกกลมๆแล้วก็ออกแบนๆ กลมๆแล้วแบนๆ เดี๋ยวจะไปทอด ลักษณะแบบนี้ พักไว้ก่อน เอามาทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ก่อน แล้วก็มาทำกลมๆ ทำแค่ 6 ชิ้นพอ เอาไปทอด 6 ชิ้นก่อน กินสองคน 兩個人食。แป้งนุ่มมากเลยนะคะ แป้งไม่แข็ง พอดีพอดีเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ทำให้มันออกแบนๆ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทอด ใช้น้ำมันพอประมาณ ก็มา攞去煎啦，攞去煎。ก่อนจะทอดเราก็ทำให้มันออกแบนๆก่อนนะคะ โอเค ได้ละ เตรียมทอดเลย เปิดไฟ เปิดไฟไม่แรงมากนะคะ ไฟพอประมาณนะคะ ใส่น้ำมันไปพอประมาณ 放啲油落去 ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันพอประมาณ น้ำมันไม่พอก็สามารถเติมได้นะคะ 放啲唔使咁多油啊，可以加嘅，啲油可以加。ทีนี้เราก็ทำกดให้มันออกแบนๆอย่างนี้ก่อนนะคะ ออกให้มันออกแบนๆอย่างนี้ก่อน 撳一撳扁佢啊。ไฟไม่ต้องแรงมาก ใส่ลงไป ทอดสามชิ้นก่อนนะคะ 煎三塊先。 โอเค เรามาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก เวลาทอดก็กดๆ นิดนึงนะคะ กดให้มันออกแบนๆ นิดนึง 慢火嚟煎。 ทอดไปก็กดไปจ้า สวยงามนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ สุกง่ายจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง ใกล้จะสุกละ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค สามชิ้นนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ สามชิ้นนะคะ สวยงามมากเลยจ้า สุกแล้วนะคะ สามชิ้นนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณ ประมาณนี้ ทำให้มันออกแบนๆ นะคะ ประเดี๋ยวทอดไปแล้วก็กดไป โอเค ไฟอ่อนๆ ไฟไม่แรงมาก 火細啲火，唔使咁大火啦。 โอเค ทอดไปจ้า สวยงาม 好靚好靚 โอเค โอเค ทอดไปก็กดกดไปนะคะ 一路煎一路撳撳撳一撳啊佢。สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ทอดไปก็กดกดไปนะคะ โอ้โห สวยงาม ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วจ้า โอเค ใช้ได้ สุกละ สวยงามมากเลยนะคะ โอเค พักให้เย็นก่อนนะคะ นี่จ้ะ โอเค เรามาชิมกันจ้ะ นี่นะคะ อร่อย กินกับนมข้นหวาน หรือว่าจะกินกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อร่อยจ้า ถ้าใครชอบหวานสามารถใส่หวานนิดๆนะคะ อร่อย ถ้าออกหวานๆจะอร่อยมาก อันนี้มันหวานปะแล่มปะแล่ม โอเคจ้า ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ